อาการของเจ้าไม่เป็นอะไรจริงๆหรอ โอ้ยโอ้ยข้าไม่เป็นไร นี่แค่เป็นก้าวแรกของการฝึกตนของข้าต้องผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วงนะ โอ้ยเจ็บปวดมากเลย เหมือนในร่างกายของเราถูกเข็มหลายๆเล่มทิ่มแทงเข้ามาในร่างกาย เจ็บปวดมากจริงๆ ตัวเราไม่น่าเร่งรีบในการฝึกฝนตนเองเลย แต่ว่าข้ากลัวเจ้าจะกลับไปบาดเจ็บหนักอีกนะ ทำไมเจ้าถึงเป็นห่วงข้ามากล่ะ ถึงขนาดนี้กันล่ะ คือว่าเรื่องนี้ ข้าก็แค่กลัวการสูญเสียคนที่ข้ารู้จักและใกล้ชิดกับข้าจากข้าไปเหมือนกับท่านพ่อท่านแม่ของข้าเท่านั้นเอง ฮะนี่เจ้าจริงจังกับข้าขนาดนี้เลยเหรอ ข้าตื้นตันใจจริงๆเลย แต่ว่าตัวเจ้าเองต้องรีบฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่งขึ้นนะ เพื่อจะได้ปกป้องคนที่เจ้าจะปกป้องได้เข้าใจไหม เรื่องนั้นข้าเข้าใจได้อยู่แล้ว อีกอย่างข้าจะใช้ชีวิตให้ดีอีกด้วย รวมไปถึงการฝึกตนเองของข้าให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกควบคู่กันไป นี่ก็สายมากแล้ว ตอนนี้ข้าต้องรีบไปฝึกฝนในสำนักภายนอก แต่ว่า ข้าจีรีขอตัวไปก่อนนะ การจากกันในครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกเมื่อไหร่กันนะ นี่เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ การจากลาแบบนี้เหมือนกับการจากลาแบบไม่พบเจอกันอีกเลย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ้าเด็กโง่เอ๋ยเจ้าไม่ต้องเป็นกังวลไป เดี๋ยวข้าจะหาทางไปพบเจ้าเองนะ ยิ้มได้แล้ว เจ้าเป็นสหายของข้าเพียงคนเดียวในโลกใบนี้ หล่อจังเลย ความชื่นชอบบวกหนึ่ง ความชื่นชอบในตัวของข้าเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ข้าอุตส่าห์จะตัดปัญหาแบบนี้ออกซะหน่อย เจ้าดูแลตัวเองด้วยนะจีลี่ ข้าเข้าใจแล้ว และเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้านะ หลังจากนี้ข้าจะแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ ข้าเชื่อมั่นว่านางจะต้องดูแลตัวเองได้แน่ และจะแข็งแกร่งขึ้นไปอีก หลังจากนี้ก็เป็นเวลาของตัวเราเองแล้วที่จะได้ออกเดินทางการประจญภัยเพิ่มระดับของตัวเองขึ้นไปอีกขั้น เริ่มรู้สึกจะตื่นเต้นซะแล้วสิ โอ้จริงด้วย ถ้าตัวเราเองโชคดีหรอก็ เมื่อผู้เล่นเกมมาถึงโลกใบนี้แล้วจะได้พบเจอผู้เล่นคนอื่นด้วยหรือไม่นะ อย่างเช่น ผู้เล่นหญิงสาวที่เล่นเป็นเทียนเฉิน แต่เรื่องนั้นมันอาจจะเป็นไปไม่ได้จริงๆ ตอนนี้ข้าต้องรีบ up level ได้แล้ว แม้ว่าตอนนี้ตัวข้าเองไม่สามารถที่จะกลับไปโลกปัจจุบันได้ ข้าต้องคอยปกป้องคนอื่นๆที่มาเหมือนกับข้าที่โลกใบนี้ ให้ไม่ได้โดนถูกกลั่นแกล้งให้จงได้ ระบบแจ้งเตือน ลู่ซุนเลเวล0 686/100 สามารถจะอัปเกรดได้ นี่มันอะไรกันเนี่ย เมื่อวานนี้ข้าได้ค่าประสบการณ์มา 666 คะแนน แต่หลังจากที่ข้าฝึกฝนมาทั้งคืน ข้าได้เพิ่มแค่ 20 คะแนนเองเหรอเนี่ย หรือว่านี่คือค่าความเข้าใจขั้นตอนที่ 1 หรือไงกันนะ ทำการอัปเกรดเลเวลมันถึงขั้นนี้แล้ว ตอนนี้ตัวข้าเองก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ช่างมัน ไว้ข้าค่อยหาวิธีอื่นแก้ไขมันหลังจากนี้ต่อไป แต่ว่าตอนนี้ข้ารู้สึกหิวมากเลย พักการอัปเกรดไปก่อนละกัน ต้องรีบหาอะไรมากินให้อิ่มได้แล้ว ข้าขอแสดงความยินดีกับเจ้าด้วยนะในการเริ่มต้นเส้นทางการฝึกฝนตนของเจ้าฮะ ตอนนี้เจ้ากลายเป็นลูกศิษย์คนใหม่ของสำนักปีศาจแล้วนับว่าเป็นการดีที่จะทำให้สำนักปีศาจรุ่งเรืองขึ้นไปได้อีกขั้น ข้าขอคารวะท่านผู้นำสำนักไอ้เจ้าหัวโล้นนี่มันมาทำอะไรที่นี่กันแน่จะมาคิดทวงบุญคุณกับยาอายุวัฒนะที่ช่วยรักษาข้าให้หายหรือไงก่อนหน้านี้ที่ข้าได้เล่นเกมนี้มาก่อนข้าไม่เคยคิดคำนึงถึงเรื่องนี้เลย เมื่อวานนี้เจ้าฟื้นตัวได้เร็วมากเลยวันนี้ข้าก็เลยมาดูอีกครั้งแต่ตอนนี้ข้าก็โล่งใจแล้วเพราะพรุ่งนี้จะเป็นพิธีรับลูกศิษย์คนใหม่เข้าสำนักจะเตรียมงานเลี้ยงพิเศษให้กับเจ้าข้าเลยจะเชิญเข้าร่วมในงานเลี้ยงนี้ได้หรือไม่ พิธีงั้นเหรอ ระบบแจ้งเตือนภารกิจชื่อเสียงสำนักปีศาจเริ่มต้นยอมรับหรือไม่รางวัลภารกิจ 10,000 คะแนนค่าประสบการณ์คะแนนคุณสมบัติพิเศษ นี่แหละคือสิ่งที่ข้าต้องการมากในตอนนี้มันเป็นเพียงภารกิจพิเศษข้าจะรับภารกิจนี้ เจ้ามีเรื่องกังวลอะไรบ้างหรือไม่ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะไปเข้าร่วมพิธีที่ท่านเชิญมาในวันนี้อย่างแน่นอน เอาล่ะถ้างั้นพรุ่งนี้พวกข้าจะตั้งตารอเจ้ามาเข้าร่วมพิธีข้าขอตัวก่อนนะ คะแนนค่าประสบการณ์ 10,000 คะแนนบวกกับคะแนนคุณลักษณะพิเศษและที่สำคัญที่สุดคือจะได้แสดงความสามารถต่อหน้ากลุ่มของสาวกสำนักปีศาจข้าต้องรู้สึกดีกับสิ่งนี้อย่างแน่นอน แต่ว่า ระบบแจ้งเตือนภารกิจสำเร็จความคืบหน้าภารกิจปัจจุบันคะแนนชื่อเสียง 900/200 ข้าหิวแล้วตอนนี้ข้าต้องรีบไปหาอะไรกินสักหน่อย นี่เจ้าจะให้ข้าไปหาอาหารให้กับเจ้าหรือไงกันฮะน้อยเจ้าเข้าใจสถานะของตัวเองหรือไม่ พี่หญิงข้าขอบอกท่านตรงๆเลยนะ2-3 วันมานี้ข้ากินแต่อาหารรสชาติจืดมาโดยตลอดเลยข้าอยากกินอาหารอร่อยๆบ้างก่อนที่ข้าจะได้มาอยู่ที่นี่ข้าได้ทำงานอยู่ร้านอาหารได้กินของอร่อยจากพ่อครัวในร้านตลอดเลย เจ้าว่าอะไรนะเจ้าเคยทำงานอยู่ในร้านอาหารแล้วได้เรียนรู้จากพ่อครัวในร้านอาหารอีกเหรอเนี่ย ถ้างั้นข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ เจ้าปีศาจแมวตัวนั้นนางจะเข้าใจในสิ่งที่ข้าพูดออกไปหรือไม่นะ ข้าไปหาวัตถุดิบอาหารมาให้แล้วเหมียว ฮะนี่เจ้าไปหาวัตถุดิบมามากมายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เหมียวนี่เจ้าไม่รู้ในฝีมือของข้าซะแล้วสินะข้าทำอะไรได้มากกว่านี้อีกนะ คิดว่าข้าเป็นพี่หญิงที่ใจดีกับเจ้าแล้วสินะตอนนี้ พี่หญิงนี่สุดยอดมากไปเลยสมแล้วที่เป็นถึงปีศาจแมวที่สัญชาตญาณในการล่าสัตว์ได้ดีเลยทีเดียว ที่นี่คือห้องครัวของพี่สามฝีมือการทำอาหารของเขาไม่ได้เรื่องเลยจึงไม่ค่อยมีใครเข้ามาใช้ห้องครัวนี้แถมเขายังชอบให้ข้าชิมอาหารที่เขาทำข้าไม่ชอบเอาซะเลย จริงด้วยสิ ถ้าหากว่าเจ้าทำอาหารไม่ได้เรื่องละขึ้นมาล่ะก็ เจ้าไม่ต้องมาเรียกข้าให้ไปชิมอาหารที่เจ้าทำนะ ข้าขอบอกไว้ก่อน ฮะ เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา ไม่ต้องเป็นห่วง กลิ่นหอมมากเลยเหมียว หอมจังเลยเหมียว ฮะ พี่หญิง ถ้ามีอะไรงั้นเหรอ ถึงรีบร้อนเช่นนี้ พี่หญิงของเจ้าอดทนไม่ไหวแล้ว ขอให้ข้าได้ลองชิมสักหน่อยสิ หอมมากเลย ท่านอยากจะกินมันงั้นเหรอ ข้าอุตส่าห์เตรียมอาหารพวกนี้ไปให้พี่หญิงลองนะสิ เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวข้าจัดการเรื่องนี้เอง เอาอาหารพวกนี้ไปแบ่งปันให้พี่หญิงลองด้วยกัน ฮะ เอ๊ะ เจ้าปีศาจแมวน้อย พี่หญิงลอง พี่หญิงลอง ข้ามาแล้ว พี่หญิงลองท่านมาลองชิมอาหารที่ลูกศิษย์ของข้าทำสิ กลิ่นหอมมากเลยนะ เอ๊ะ จะแบ่งปลา2ตัวและไก่1ตัวยังไงกันเนี่ย ถ้างั้นก็แบ่งกันแบบนี้แล้วกันนะ อ่ะ พี่หญิงลอง ส่วนอาหารพวกนี้เป็นของท่าน พี่หญิงลองเป็นผู้ฝึกฝนตนถึงขั้นเหนือธรรมชาติแล้วยังต้องการกินอาหารพวกนี้ด้วยหรือไม่นะ ฮะ เอ๊ะ กำลังกินอยู่เหรอเนี่ย ข้าหิวมากเลย อ้ามเหลือให้ข้าไว้บ้างสิ ความอบอุ่นและความสบายจากชีวิตประจำวันคือสิ่งที่ปลอบประโลมหัวใจมนุษย์ได้อย่างแท้จริง ท่านส่งมาให้ข้ากินบ้างสิ ข้ากินอะไรไม่ไหวแล้ว ฮะ นี่ท่านคิดอยากจะกินเพิ่มอีกงั้นเหรอ ไม่ไหวแล้วมั้ง เออ โอ้ พระเจ้า พี่หญิงท่านคิดว่าท่านอาจารย์จะกลับมาเมื่อไหร่งั้นเหรอ ข้าจะรู้เรื่องนั้นได้อย่างไรกัน ทำไมท่านชายถึงอยากจะลงจากภูเขาล่ะ มีอะไรสำคัญที่ต้องทำหรือเปล่า พวกเขาควรต่อสู้กับสำนักปีศาจอื่น หรือไปก่อปัญหาให้กับเส้นทางแห่งความชอบธรรมกันล่ะ ทำไมต้องทำเรื่องไร้สาระขนาดนั้นลงจากภูเขาไปเพื่อหาความสนุกอยู่แล้ว เจ้าโง่เอ้ย ฮะ ก็จริงอยู่ติดอยู่บนภูเขาเป็นเวลานานมันช่างน่าเบื่อจริงๆ ถ้าไม่มีเจ้าอยู่ด้วยข้าคงวิ่งลงจากภูเขาไปแล้ว นี่มันไม่ถูกต้องบุคคลระดับนั้นในสำนักไม่ควรจะคิดว่าเป็นหน้าที่ของพวกเขาที่จะทำลายล้างโลกรังแกชายหญิงและวางแผนแย่งชิงบัลลังก์การลงจากภูเขาเป็นเพียงเรื่องสนุกเท่านั้นจริงหรือ ระบบแจ้งเตือนฟอรัมของเกมเปิดแล้ว สั่งเร็วไปไหมโพส ผู้ติดตาม 3 คน ว้าว เร็วมากเลย ตอนนี้มีคนเพิ่มขึ้นมากกว่า 3,000 คนแล้ว แค่นาทีเดียวเอง ตอนนี้ฟอรัมเปิดใช้งานแล้ว แต่ยังมีเวลาอีก 3 ปีกว่าจะถึงการทดสอบเบต้าปิด การเริ่มต้นเร็วขนาดนี้ ไม่จำเป็นเลยเหรอ การไหลของเวลาในโลกฝุ่นผงสวรรค์แตกต่างจากโลกในดาวสีน้ำเงินจริงหรือ เข้าใจแล้วในเมื่อนักแสดงถูกกำหนดให้มาถึงแล้วเราก็ต้องแสดงให้เต็มที่ในพิธีอันยิ่งใหญ่พรุ่งนี้นะ เกมเมอร์ที่โง่เขลาชอบติดตามคนที่ดูมีสติปัญญาที่สุด ฮะการใช้วิชาดูดซับพลังชีพมันช่างดีจริงๆ ถ้าตัวข้าเองสามารถทำแบบนี้ได้ในทุกๆคืน ข้าก็จะมีอายุขัยน้อยลงไปถึง 20 ปี ระบบแจ้งเตือนคะแนนค่าประสบการณ์ 606/500 แต่ก็ยังโชคดีจริงๆที่ตัวข้าเองไม่พอได้ค่าประสบการณ์อยู่บ้าง ไม่เช่นนั้นคงถูกระบบโกงอย่างแน่นอน เจ้าตื่นได้แล้ว ฮะ พี่หญิง น้องชายรีบไปกันเร็วเข้า ฮะ นี่พวกเราจะไปที่ไหนกันเหรอ ทำไมท่านถึงดูตื่นเต้นขนาดนี้ วันนี้เป็นวันพิธีต้อนรับศิษย์น้องไง คึกคักมากเลยนะ คนเยอะมากแล้วก็สนุกสุดๆไปเลย นี่ท่านต้องการไปแค่เล่นสนุกอย่างนั้นสินะ เรื่องนั้นมันไม่สำคัญ ตอนนี้พวกเราสองคนรีบไปกันเถอะ ท่านพาข้าไปได้นะ แต่ว่าตอนนี้ข้าต้องเปลี่ยนชุดที่ทางสำนักปีศาจเตรียมมาให้ข้าก่อนสิ จริงด้วยสิ ตอนนี้เจ้าเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์อาวุโสของสำนักปีศาจแล้ว เจ้าก็สมควรเปลี่ยนเป็นชุดอาภรณ์ของสำนักปีศาจ เจ้ารีบเปลี่ยนชุดเถอะนะ ข้าสัญญาว่าจะไม่แอบดูเจ้าอย่างแน่นอน เหมียว ท่านรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลย ท่านรอข้าอยู่ข้างนอกซะนะ นี่มันยุคไหนกันแล้ว เจ้าคิดว่าข้าต้องการร่างกายของเจ้าอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าข้าจะไม่เห็นน้องชายของข้าเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่ข้าก็อดคิดไม่ได้ว่าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าของสำนักปีศาจแล้วจะออกมาเป็นแบบไหนกันนะ ด้วยใบหน้าอันหล่อเหลาของเขา โอ้หล่อมากเลย พี่หญิงท่านเป็นอะไรไป ทำไมท่านถึงทำสีหน้าเช่นนั้น อ้าย ไม่ไม่ไม่ข้าต้องควบคุมอารมณ์ไว้เอ้ยข้าอยากให้เขาเป็นพาหนะของข้าจริงๆยังได้เขาเหลือเกินไม่มีทางเขาเป็นน้องชายของข้านะไม่จะขัดกับความต้องการของข้าแต่ตัวของข้าเองก็ยังอยากจะทำอยู่นะ นั่นพี่หญิงเป็นอะไรไปน่ะอาการกำเริบอย่างนั้นเหรอบุคคลนี้ไม่รู้เลยว่ารูปลักษณ์ที่ดูดีของตนของก่อให้เกิดปัญหากับผู้อื่นอย่างไร อย่างไรก็ตามเครื่องแบบของสำนักปีศาจดูเหมือนเนื้อผ้าจะทำมาจากสิ่งประดิษฐ์วิเศษระบบตรวจสอบชุดให้ที ระบบแจ้งเตือนเสื้อผ้าอาภรณ์ทำจากวัสดุล้ำค่าแต่ไม่มีคุณสมบัติเพิ่มเติมใดๆระดับสีเหลือง ไอเทมแฟชั่นที่ไม่มีคุณสมบัติใดๆเกมเมอร์สาย dark มักจะชอบที่จะมีไอเทมเหล่านี้ไว้ครอบครองสัก 2-3 ชุดจากนั้นเขาก็ประสบความสำเร็จในการแปลงร่างจากมือใหม่ธรรมดามาเป็นมือใหม่สุดเก๋ ฮะพี่หญิงใบหน้าของท่านเกิดอะไรขึ้นน่ะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกข้าเพิ่งไปทะเลาะกับแมวจรจัดข้างถนนแล้วข้าก็ชนะมาได้ ฮะท่านไปต่อสู้มางั้นเหรอ ช่างเถอะช่างเถอะรีบตามข้ามาเร็วเข้าตอนนี้พิธีต้อนรับลูกศิษย์คนใหม่ของเจ้ากำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วจะช้าไม่ได้เด็ดขาดจริงๆแล้วข้าเกาตัวเองอย่างบ้าคลั่งเพื่อให้จิตใจของข้าสงบลงถึงมีรอยบนหน้าเช่นนี้ พี่หญิงสี่ในงานพิธีของข้าเขาจะได้ขึ้นไปบนเวทีเพื่อกล่าวสุนทรพจน์หรือเปล่าแน่นอนสิเรื่องนั้นแน่อยู่แล้ว ฮะท่านพูดว่าอะไรนะ ตอนนี้เจ้าอย่ามายุ่งกับข้าไม่งั้นข้าจะตัดหัวของเจ้าทิ้งซะ ข้าเกือบจะนึกภาพการแสดงออกบนใบหน้าของเหล่าสาวกสำนักปีศาจในสมัยนั้นได้แล้ว อย่างไรก็ตามสำหรับพิธีอันยิ่งใหญ่เช่นนี้การศึกษาของเรายังคงต้องรักษาระดับความซับซ้อนบางประการไว้พี่หญิงอย่าแปลกใจเลยนะ แจ้งเตือนแจ้งเตือน เจ้านกกระเรียนตัวนี้เป็นพาหนะของข้าพวกที่มีทักษะการฝึกฝนตนที่เก่งกาจจะมีสัตว์พาหนะเป็นของตัวเอง เจ้าลองมองลงไปข้างล่างดูสิคนพวกนั้นคือเหล่าลูกศิษย์ของสำนักปีศาจของพวกเรา นั่นคืออาจารย์เล็กของพวกเราไม่ใช่เหรอคนที่มีลักษณะแบบนั้นจะมีความเป็นมนุษย์ด้วยงั้นเหรอนี่มันก็แค่เหมือนกับผู้ฝึกฝนอมตะที่มีชีวิตผู้ชายคนนั้นหล่อมากเลยทำให้ข้าขาอ่อนหมดแรงลงแล้ว ถ้าข้ามีหน้าเหมือนกับผู้ชายคนนั้นแล้วก็ข้าคงไม่ต้องทะเลาะกับภรรยาของข้าทุกวันอีกต่อไป ฮะข้างล่างเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีเสียงดังเช่นนี้ ระบบแจ้งเตือนค่าคะแนนชื่อเสียงเพิ่มขึ้นหมายเหตุชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่มาจากผู้หญิงโปรดระวังคะแนนความนิยมสูงเกินไปจากผู้หญิงรอบตัวเพราะอาจนำไปสู่อันตรายได้ง่ายช่วงประโยคหลังการแจ้งเตือนของระบบในครั้งนี้หมายความว่าอย่างไรกันแน่จะเกิดอะไรขึ้นกันนะ ถึงเวลาแล้วล่ะที่เจ้าจะต้องไปเผชิญกับเหล่าลูกสาวกสำนักปีศาจด้านล่างนี้แล้วล่ะฮะ ลงไปข้างล่างซะลงไปเองเลยละกันนะ ด้วยความสูงระดับนี้คงพอแล้วในการวัดการทดสอบความสามารถของเจ้าได้แล้ว <laughs> ถ้าเจ้าตกลงไปแล้วยืนอยู่ไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้ายังอ่อนหัดกว่าข้าเมื่อก่อนซะอีก ดูสิศิษย์น้องเล็กกระโดดลงมาแล้วข้าเคยได้ยินมาว่าศิษย์น้องเล็กยังไม่ได้เริ่มต้นการฝึกฝนเลยถ้าตกลงมาแล้วจะรอดไหมเนี่ยถ้าตกลงมาแล้วเจ้าห้ามตายนะศิษย์น้องเล็ก บ้าเอ้ยเจ้าผู้หญิงคนนี้ชอบหาเรื่องให้ข้าซะจริงๆเลย เจ้าชอบทำให้ข้ารู้สึกอับอายมากนักใช่ไหมได้แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ แม้ว่าจะมีวิธีดูดซับพลังชีพเพียงวิธีเดียวแต่ตัวข้าเองก็เป็นถึงเกมเมอร์มืออาชีพระดับท็อปเลยนะเรียกข้าว่าโทเทนไดหมายถึงผู้เล่นที่แทบจะเป็นโค้ชโกงตราบใดที่ยังมีอยู่ก็ไม่มีทางแพ้ได้ การควบคุมทักษะแบบนี้ไม่มีปัญหาสำหรับข้าหรอกนะมันง่ายมากเหมือนกระปอกผลไม้เลย ว้าว ระบบแจ้งเตือนค่าชื่อเสียงความนิยมเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วหมายเหตุความสัมพันธ์แบบผู้ชายกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าความสัมพันธ์อื่นๆควรระวัง ฮะหมายความว่าอย่างไรการพวกเขาจะยอมรับในตัวข้าแล้วงั้นเหรอ พวกข้าสาวกสำนักปีศาจขอคารวะท่านปรมาจารย์เล็ก จีหลี่เธออยู่ที่ไหนกันนะ ฮะอยู่ทางนั้นงั้นเหรอ ว้าว ดูสิเขามองมาทางนี้แล้วนั่นสิเขามองมาที่ข้าด้วยล่ะดูสิว้าวอ้าย สวัสดีท่านปรมาจารย์เล็ก ก่อนหน้านี้สถานะของข้าเป็นแค่ศิษย์น้องเล็กแต่เพียงพริบตาเดียวข้าได้กลายเป็นปรมาจารย์เล็กไปซะแล้วฝีมือของข้านี้ไม่เบาเลยทีเดียว แบลเนื่องจากว่าเจ้าเป็นแมวส่วนตัวของข้าข้าจะไม่ถือโทษเจ้าแล้วกันนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ ท่านปรมาจารย์เล็กต่อไปนี้โปรดชี้แนะข้าด้วยนะ <laughs> ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อตำหนิเจ้าข้าก็แค่มีเป้าหมายบางอย่าง ระบบแจ้งเตือนคุณต้องการอัปเกรดหรือไม่ ข้าต้องการอัปเกรดอยู่แล้วสิข้าจะพลาดได้อย่างไร ทะลวงดูสิท่านปรมาจารย์ทะลวงถึงขั้นที่2แล้วทักษะการทะลวงขั้นที่2เป็นการดูดซับพลังชีพ ถือว่าเป็นการเพิ่มระดับที่ยากที่สุดที่จะฝ่าทะลวงได้ทักษะการดูดซับพลังชีขั้นที่2นั้นยากกว่าระดับขั้น10เพราะมันต้องอาศัยการตื่นรู้ถึงที่สุด ทักษะการดูดซับพลังชีระดับขั้นแรกคือการนำพลังชีเข้าสู่ร่างกายในขณะที่ระดับขั้นที่2ต้องอาศัยการทำความเข้าใจคลื่นพลังชีของตนเองการที่จะมองเห็นระดับขั้นนี้ได้ไม่เพียงแต่ต้องมีความสามารถพิเศษเท่านั้นแต่ต้องมีจิตใจที่สงบและผ่อนคลายด้วย ปรมาจารย์เล็กไม่ได้แสดงอาการประหม่าต่อหน้าเหล่าสาวกกับนักปีศาจคนอื่นๆเลย และยังทะลวงขั้นขึ้นไปอีกด้วย ดูเหมือนว่าท่านปรมาจารย์เล็กกำลังให้คำชี้แนะการทะลวงขั้นแก่พวกเราอยู่เลยนะ นี่คือเส้นทางแห่งการฝึกฝนนั้น ยาวไกลและยากลำบาก พวกเจ้าทุกคนต้องฝึกฝนจิตใจของตน นี่คือหลักการที่ท่านปรมาจารย์เล็กอยากสอนพวกเรา พวกข้าขอคารวะท่านปรมาจารย์เล็ก นี่ข้าแค่ทะลวงขั้นเฉยๆทำไมถึงทำให้ทุกคนเปลี่ยนไปมากขนาดนี้กัน คะแนนค่าชื่อเสียงกำลังเพิ่มขึ้นทับ 2,000 นี่มันกำลังเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันเนี่ย ท่านปรมาจารย์เล็กสามารถทะลวงขั้นที่ 2 ได้ด้วยทักษะการดูดซับพลังชีพภายในแค่ 2 วันเอง เขาทำได้อย่างไรกันนะคลื่นพลังชีพของเขาจะกว้างใหญ่ขนาดไหนกันนะ บางคนมีวิสัยทัศน์ที่คับแคบไม่อาจจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้เท่านั้น แต่ว่าสำหรับเขามีวิสัยทัศน์ที่มองกว้างไกลและความคิดที่ไหลเป็นสายน้ำได้ดีเลยทีเดียวข้าเข้าใจแล้วสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษกลับมองเห็นสิ่งต่างๆ แตกต่างออกไป ถ้าอย่างนั้นคลื่นพลังชีพของข้าเปรียบเสมือนแม่น้ำไหลผ่านสินะ ไอ้เจ้าโลนี่มันมองเห็นสิ่งใดกันนะ เมื่อพูดถึงเรื่องเพิ่มทักษะพลังชีพบอกว่าการทะลวงผ่านไประดับขั้นที่ 2 จะทำให้ความสามารถในการมองเห็นคลื่นพลังชีพได้ใช่หรือไม่นะ แต่ว่าทำไมกันทำไมข้าถึงมองไม่เห็นอะไรมันเลยล่ะ หรือเป็นเพราะว่าข้าคือผู้ที่ถูกเลือกเรื่องราวของข้าในตอนนี้ถึงแตกต่างออกไปจากเดิม ใช่แล้วต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลยข้าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากเลยนะ ข้าสงสัยจริงๆเลยว่าท่านปรมาจารย์เล็กจะเห็นพลังชีพของตัวเองเป็นแบบไหนกันแน่นะด้วยอุปนิสัยของท่านปรมาจารย์เล็กของพวกเราข้าสงสัยว่าเขาคงไม่เคยเห็นแม่น้ำหรือภูเขาใหญ่ๆแน่เลยพวกข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันเสียดายที่ท่านปรมาจารย์เล็กไม่บอกพวกเราอยากรู้จริงๆว่าข้างในนั้นเป็นยังไงบ้างพวกเจ้ากำลังพูดถึงข้างในแบบไหนงั้นเหรอมันอยู่ในสถานที่เหมาะสมแล้วใช่ไหมทุกคนคงคิดสงสัยว่าข้างในจิตใจของท่านปรมาจารย์เล็กจะมีคลื่นพลังชีพแบบไหนกันอยู่กันสินะข้าคิดว่าท่านปรมาจารย์เล็กคงไม่เต็มใจจะพูดถึงเรื่องนี้บางทีเขาคงอาจจะมองเห็นพลังชีพไม่มากพอท่านกงสู้ปานปรมาจารย์แห่งสายฟ้าและเป็นผู้อาวุโสที่รับผิดชอบการบังคับใช้กฎหมายเป็นคนซื่อสัตย์ศิษย์พี่กงสู้ข้าไม่คิดอย่างนั้นนะท่านลุงเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์และอุปนิสัยของท่านก็พิเศษมากข้าก็คิดว่าการได้เห็นลำธารทะเลสาบหรือแม้แต่แม่น้ำคงไม่ใช่เรื่องเกินจริงหรอกท่านปรมาจารย์แห่งยอดเขาซุยหยุนหลัวว่านชิวผู้ที่เป็นคนจิตใจกว้างขวางท่านปรมาจารย์แห่งยอดเขาป่าเขียวซือหม่าชวนผู้มีอายุยืนยาวจากสัญชาตญาณของข้าข้าเห็นด้วยกับความคิดของน้องชายกงสู้ ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมไม่เปิดบ่อนพนันเลยล่ะ <laughs> ท่านปรมาจารย์แห่งยอดเขาเย่ไหลเย่เหอซานเป็นบุคคลผู้ปราดเปรื่องและมีไหวพริบ ข้าแค่เสนอคำชี้แนะเท่านั้นถ้าพวกเจ้าไม่ชอบพวกเราก็จะไม่ทำสิ่งนี้ เยี่ยมมากเปิดสิ่งนั้นสิเปิดมันเลยวันนี้ต้องเป็นข้าที่เป็นผู้ชนะ สหายปรมาจารย์สูงสุดมาตรา 13 ของกฎสำนักระบุไว้อย่างชัดเจนว่าพฤติกรรมเช่นนี้เป็นสิ่งที่ไม่คู่ควรทำให้ผู้ฝ่าฝืนจะต้องจ่ายค่าหินวิญญาณ 500 ก้อน ได้สิเอาเลย รับสินี่เป็นเลย ได้สิเอาเลย รับสิ่งนี้ไปเลย หินวิญญาณ 500 ก้อนข้าด้วยหินวิญญาณ 500 ก้อน ศิษย์พี่กงสู้อย่ามาขัดจังหวะแบบนี้สิการไม่สนับสนุนไม่ได้หมายความว่าห้ามปรามนะข้าจะจ่ายให้หินวิญญาณ 500 ก้อน การเดิมพันเล็กๆน้อยๆก็เพื่อความสนุกสนานเท่านั้น ฮะ <laughs> การเดิมพันเล็กน้อยไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย แต่สามารถเล่นได้เพียงบางครั้งบางคราวเท่านั้น ข้าอยากวางเดิมพันด้วย ทำไมคนพวกนั้นถึงมองมาที่ข้าแบบนั้นกันล่ะ ข้ารู้สึกรำคาญสายตาพวกนั้นเหมือนกันนะ ที่จ้องมองมาที่ข้าแบบนี้ นี่ข้ารีบขึ้นมาบนหลังนกกระเรียนนี่สิ ทำไมสายตาของพี่หญิงถึงเปลี่ยนไปเช่นนั้นกันนะ น่ากลัวชะมัดยากเลย ข้าขึ้นมาแล้วมีอะไรผิดแปลกไปอย่างนั้นเหรอ พี่หญิงคอยจับตามองข้าโดยตลอด ถ้ามีอะไรกับข้าหรือไม่ ถ้างั้นข้าจะพูดกับเจ้าตรงไปตรงมา เจ้าสัมผัสถึงคลื่นพลังชีทั้งหมดกี่แห่งกัน ฮะ จริงๆ แล้วตอนที่ข้ากำลังเริ่มทะลวงอยู่นั้น ในช่วงพริบตานั้น สิ่งเดียวที่ข้าเห็นคือความมืดมิดอันไร้ขอบเขต ไม่ปรากฏร่องรอยของคลื่นพลังชี่เลย นี่เป็นเหตุผลที่ข้าไม่สามารถพูดมันออกมาได้ เจ้ามีอะไรไม่สะดวกจะพูดกับข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าไปถึงพี่ของเจ้าเลยนะ แม้ว่าข้าจะไร้ยางอายและเป็นผู้ที่ถูกเลือกที่ชอบแสร้งทำเป็นแต่ข้าก็ยังคงรู้สึกละอายใจอยู่บ้าง เขากล้าบอกกับคนอื่นว่ามองไม่เห็นคลื่นพลังชี่ พอสังเกตดูแล้วดูเหมือนว่าเขาจะมีพลังแค่คลื่นพลังชี่ละลอกเดียวเท่านั้น คงจะยุติธรรมถ้าจะบอกว่าตลอดชีวิตของเขาจะมีส่วนดีอยู่บ้าง ก็คือหน้าตาของเขา ถ้าเจ้าไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ก็ลืมมันไปซะเถอะนะ ดูเหมือนว่าศิษย์น้องของข้าจะไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรเป็นพิเศษ ว่าแต่คืนนี้เจ้าจะต้องทำอาหารปลาย่างให้ข้าเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ เพื่อชดเชยให้พี่หญิงของเจ้าเช่นข้าเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา ไม่เป็นไรหลังจากนี้ถ้าเจ้าเข้าไปฝึกฝนตนในห้องฝึกฝนเล็กแล้วล่ะก็เจ้าออกมาได้แต่ไม่มีใครคิดจะรังแกเจ้าข้าจะคอยปกป้องเจ้าเอง จู่ๆมันก็ฟังดูเหมือนข้าในชีวิตจริงขึ้นมาซะงั้น น่าสมเพชสิ้นดี สิ้นหวังจริงๆเลย ไม่มีพ่อแม่ไม่มีสายสัมพันธ์ที่เข้มแข็ง ไม่ชอบสร้างกลุ่มหรือแบ่งแยกกลุ่มกับใคร เมื่อก่อนข้ามักจะอวดทักษะของตัวเองอยู่เสมอ เพื่อให้ตัวเองดูโดดเด่นต่อหน้าผู้คนมากมายสำหรับบริการส่งเสริมเกมขนาดเล็กเช่นนี้ โดยไม่มีกลุ่มเกมหรือสตูดิโอข้าจะดึงดูดความสนใจและคำสั่งซื้อได้อย่างไร หากข้าไม่แสดงท่าทีเกินจริงไปสักนิด คนที่ชอบโอ้อวดมีไม่มากนัก มีเพียงแค่ต้องการเรียกร้องความสนใจ จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าสำคัญก็พอแล้ว ยังไงซะข้าก็มีน้องสาวที่ต้องดูแลอยู่แล้ว หรือว่าจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ ในโลกแห่งนี้มีเพียงความเป็นไปได้เท่านั้น ที่พลังที่จุดตันเทียนของข้าจะเป็นสีดำจริงหรือ